พร้อมส่ง FC ที่ฉะเชิงเทรานะไททันโฉมใหม่ยกสูงนะกับค่างวดผ่อนเพียงแค่ 7,000 ตลอดสัญญา วันนี้เดี๋ยวไปคุยกับเซลล์น้องไนท์กันนะเอาหวัดดีพี่น้อง FC กันน้องไนท์
สวัสดีค่ะ
นะผ่อน 7,000 จริงเหรอ
จริงค่ะ
<laughs> ลูกค้าผ่อนเพียงแค่ 7,000 ได้ไททัน4ประตูยกสูง
ใช่
นะทำอาชีพอะไรคะ
ลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
พนักงานบริษัททำสัญญาก็คือไม่เกิน1อาทิตย์รับรถได้เลย
รับรถได้เลย
นะผ่อน 7,000 ได้4ประตูตัวสูงนะไปดูรอบคันกันหน่อย
ดูรอบ
นะเชี่ยวไปส่งน้องไนท์จีขับไปส่งเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ <laughs> ให้คนส่งรถไปส่ง
ฮะ อ๋อให้คนส่งรถไปส่ง
ใช่
<laughs> ดูก่อนตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะปุ่ม push start นะเลขไมล์อยู่ที่ หมื่นหรือแสนวะ นะ
14,000
14,000เองเหรอ <laughs> น่าจะเป็นแสนนะ
ใช่เหรอ
มันคนละทิปกันคนละทิป
โอ้นี่ไง 120,000
120,000 120,000 โอ้บ้าไปแล้วไม่หมื่นเดียว
ตกใจหมด
<laughs> นะตัวนี้ถามก่อนมันผ่อน 7,000 จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> 4ประตูตัวนี้นะ
ใช่
ยกสูงเนี่ยผ่อน 7,000โอ้บ้าไปแล้วทำยังไงเขาถึงลูกค้าทำไมถึงได้ผ่อนแค่
ผ่อน 7,000
7,000 ตรงไหน
ลูกค้าดาวมาอีก 80,000 บาท
อ๋อเขาจบดาวที่ 80,000 <laughs> โอ้โหไอเราก็นึกว่าฟรีดาวทำไมมันผ่อน 7,000 นะน้ำมูกน้ำมันเติมให้เต็มถังเรียบร้อย
เติมให้เต็มถังเรียบร้อย
ได้4ประตูสีขาวมุกนะรถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถมือเดียวลูกค้าเจ้าของเก่านะอยู่จังหวัดชลบุรีซึ่งขับมาขายหน้าร้านเลยนะซึ่งคันนี้ไอ้เสมซื้อเขาเองมาจากชลบุรี
ขับมาขายหน้าร้านเลย
สวยไหม
สวย
ขาวจั๊ว
ขาวจั๊ว
ขาวจริงขาวจริงขาวจริงนะ
ทำไมมองขา
<laughs> ทั้งสูงทั้งขาวด้วย ทั้งสูงทั้งขาวด้วย นะ สวยงามนะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเงินดาวอยากได้โปรฟรีดาวน้องไนท์ขายไหม
ขายค่ะ
แต่ถ้าอยากผ่อนถูกก็เพิ่มเงินดาวไหมปะ
ใช่
โอเค นะเชิญชวนพี่น้อง FC ทางไหนก็ฉะเชิงเทราบ่
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรามาซื้อรถกับน้องไนท์หลายๆนะครับนะมีแถมข้าวสารด้วย
ข้าวสารเสื้อแจ็คเก็ต
เสื้อแจ็คเก็ต
แล้วก็เหลือชุดอาหารอีกชุดหนึ่ง
อะไรอีก ชุดอาหารอีก นะส่งรถฟรีไหมคะ
ส่งรถฟรีค่ะ
นะจังหวัดใดก็ส่งฟรีหมดครับเหนืออีสานกลางใต้นะทำสัญญาถึงที่แล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรซื้อได้ไหม
ส่งฟรีหมด ซื้อได้ค่ะ
ค้าขายซื้อได้ไหม
ซื้อได้ค่ะ
พนักงานบริษัท
ซื้อได้
นะรับเหมาก่อสร้าง
ซื้อได้ค่ะ
นะทำไร่ทำนาทำสวน
ซื้อได้
นะค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอย
ซื้อได้ค่ะ
กรีดยุงกรีดยาง
ซื้อได้ค่ะ
นะขับวินขับแก๊ป
ซื้อได้
ขับ6 ล้อขับ10ล้อขับแมคโคร
ซื้อได้ค่ะ
ตัดไม้เผาถ่าน
ซื้อได้ค่ะ
<laughs> เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ซื้อได้
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ซื้อได้หมด
ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถม
ก็เสียเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ แต่หนูไม่เอาปลาหมอคางดำนะ
ไม่เล่นแล้วมาบอกหางดำไม่เล่นแล้ว นะเอาสรุปเคสนี้นะส่งที่ฉะเชิงเทรานะครับพรุ่งนี้ไม่มีใครได้จ่ายนะลูกค้าจบดาวอยู่ที่
80,000 บาท
80,000 บาท อันนี้เราไม่ได้เก็บลูกค้านะลูกค้าประสงค์ที่จะดาวเอง เพื่ออยากจะได้ผ่อนน้อยๆแต่ถ้าเคสนี้ลูกค้าไม่ดาวก็จะผ่อนอยู่
ใช่
8,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
9,000 แต่ลูกค้าขอดาวก็เลยผ่อนถูกผ่อนแค่ 7,000
ผ่อนแค่7,000
สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกในการเดินทางมานะที่นี่ก็มีการบริการ
ส่งฟรีถึงที่
ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน หรือจะทำสัญญาถึงหน้าบ้าน ซื้อสดหรือซื้อผ่อนขายหมดใช่ไหม
ขายหมดค่ะ
เอานะท่านใดที่สนใจติดต่อน้องไนท์ได้ที่
เบอร์นะคะ 062-508-5690 ค่ะ
เบอร์นี้ add ไลน์ไม่ได้
add ไลน์ไม่ได้
<laughs> เอาแล้วไอเบอร์ที่ add ไลน์ได้เบอร์ไหน
ID ไลน์นะคะ 0910286400 ค่ะ
มี2เบอร์นะเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งแล้วก็
ใช่
add ไลน์อีกเบอร์หนึ่งพี่น้อง <laughs>
<laughs>
พี่น้องฟังให้ชัดแล้วก็โทรเข้ามาหรือ add เข้ามานะเมื่อนี้ไอเสียงกับน้องไนท์ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ